สวัสดีครับ สวัสดี FC ของปาหนันทุกท่านนะครับ ผมปุรพัฒน์ศิระเรืองวานิชครับ วันนี้นะครับผมจะมาให้ทุกท่านนะครับ ได้เห็นของสะสมมีค่านะครับ ซึ่งเข้ามานะครับมูลค่าเรียกได้ว่าหลักล้านกันเลยทีเดียวครับ มีอะไรบ้างนั้นเดี๋ยวผมจะไล่ให้ดูเลยครับ ทีละชิ้นทีละชิ้นกันเลยครับ
ก่อนจะเข้าเนื้อหา อย่าลืมกดติดตาม กดแจ้งเตือน ช่องปาหนัน Official กันด้วยนะคะ
ลองมาดูตรงนี้นะครับสำหรับนี่คือของที่นะเข้ามาวันนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูว่ามีอะไรที่น่าสนใจนะครับ เราจะให้ดูตรงนี้ก่อนเลยนะ เริ่มจากอย่างอันนี้เป็นแบงค์นะครับ นี่เป็นธนบัตรนี่เป็นธนบัตรนะครับ เป็นธนบัตรแบบ 13 นะครับ รุ่นนี้น่าจะเป็นลายน้ำสมเด็จย่านะครับ ลายน้ำสมเด็จย่าก็มีเข้ามาเนาะมีแบงค์นะครับมีแบงค์ที่เป็นพระปาง3ยอดนะครับ เข้ามาก็หลายชิ้นอยู่เหมือนกันครับมีแบงค์ร้อยนะครับ มีแบงค์ร้อยซึ่งเป็นร้อยที่ระลึกครับ100 ปีการมีธนบัตรไทยนะครับ แล้วก็อย่างอันนี้ก็จะมีนะลายน้ำธรรมดาไม่ผ่านการใช้อันนี้สวยสวยครับ แล้วก็ตรงนี้จะมีรอยหน่อยครับ มีแบงค์5บาทครับ มีแบงค์5บาทเข้ามา นี่มีแบงค์5บาทเข้ามานะครับนะ เล็กน้อยครับ ประมาณนี้เนาะ มีแบงค์5บาทนะรุ่นเก่านี่มีแบงค์5บาทนะครับ อันนี้เราเรียกว่าเป็นแบงค์5บาทแบบ 11 ครับ แล้วก็นอกจากนั้นนะครับก็จะมีธนบัตรแบงค์ร้อยแบงค์ร้อยช่วงนี้ไม่ค่อยมีของเข้ามาแล้วก็จะมีนี่แบงค์ร้อยครับเข้ามานะครับ สภาพสวยๆไม่ผ่านการใช้เลยนะครับ แบงค์ร้อยรุ่นนี้อายุประมาณ70 ปีครับ สภาพสวยๆนั้นเจอกันน้อยมากครับนะแต่เราก็มีนะครับ มีแบงค์นะครับที่เป็นรูปแบบของแบงค์นะเรือหงส์แบงค์ร้อยเรือหงส์นี่เป็นแบงค์ร้อยเรือหงส์ครับ สภาพสวยๆครับ ได้มาอีกหลายใบเลยครับ มีแบงค์20ครับ แบงค์20ที่เป็นแบบ9แบบ9อายุมา70 ปี ข้างหลังก็คือจะเป็นรัฐสภานั่นเองเนี่ยครับแบงค์20ครับ แล้วก็เราก็จะมีแบงค์ที่เป็นนะแบงค์เรือหงส์นะไม่ใช่เรือหงส์นี่ต้องเรียกว่าเรืออนันตนาคราชซึ่งเป็นสภาพที่ติดเหลืองนะปัจจุบันเริ่มไม่ค่อยมีของแล้วนะแต่ก่อนเคยหาของมาได้เยอะแต่ว่าเดี๋ยวนี้นะครับของเริ่มขาดแคลนก็มีเข้ามาบ้างเนาะมีแบงค์ แบงค์รุ่นที่เป็นตรากาญจนาภิเษกครับนี่ก็จะมีความพิเศษเป็นแบงค์กาญจนาภิเษกครับ มีแบงค์นั่งบัลลังก์หานั่งบัลลังก์นะแต่ก่อนก็หาของโอ้แบบง่ายมากได้มาทีเป็นปึกๆแต่ว่าปัจจุบันก็ไม่ค่อยเจอละน้อยลงนะน้อยลงครับ มี นะแบงค์ที่นะครับเป็น นี่เป็นแบบ แบบ13แบบ13นะแบงค์500แบบ13เราไม่เจอนานแล้วนะก็มีเข้ามานะ500แบบ13นี่นะครับนี่มีเข้ามาแบบ13อีกนะแล้วก็อุ้ยสภาพสวยๆก็มีนะนี่คือแบงค์500แบบ11ใช่ไหมที่เป็นพระปราง3ยอดอย่างเงี้ยครับเนี่ยอันนี้ก็ราวๆประมาณปี2510ประมาณนี้ชุดนี้จะอยู่ราวๆเนี่ย10ถึง14 15มานี้แหละนี่ก็อายุก็ปาเข้าไปก็ประมาณนะ50ปีแล้วยังสภาพสวยสมบูรณ์อยู่ถ้าเกิดคนที่เขาเก็บไว้นะครับนะก็จะมีสภาพดีๆอยู่อ่ะแล้วก็มาดูเหรียญนะมาดูนะพวกที่เป็นเหรียญเนาะพวกที่เป็นเหรียญนะครับมีอะไรที่น่าสนใจกันบ้างนะครับ เริ่มจากอย่างเหรียญนี้เป็นเหรียญอ๋อนี่เป็นเหรียญที่ระลึกครับเป็นทองแดงที่ระลึก ที่ระลึกครับเข้ามา1เหรียญแล้วก็มีใบ cer มีใบ cer พร้อมนะครับมีทองแดง ที่ระลึก ชิ้นนี้ อันนี้เป็นเนื้อเงินนะครับเนื้อเงินเป็นเหรียญที่ระลึกวันปิยมหาราชนะครับนะอันนี้เป็นงานออกจากวัดนะครับเป็นงานออกจากวัดครับนะมีกล่องมีอะไรพร้อมครับนี่เป็น เนื้อเงินครับรูปแบบก็คือจะทำเลียนแบบ เหรียญพระพาดมาลานะในสมัยรัชกาลที่5เนาะ แล้วก็มีเสมา3รอบมีเสมา3รอบเข้ามาเนาะอันนี้ก็จะเป็นนะฮะ เหรียญเสมา6รอบ6รอบนี่จะเป็นเรียกว่าเป็นเนื้อทองทิพย์ครับนะแต่ไม่ใช่ทองนะเขาไปทำแล้วก็ขัดเงาอะไรออกมาประมาณนี้ มี เหรียญ10นะรูปแบบ10 10 10 10ขัดเงา10ขัดเงาครับที่ลึกสมมงคล10ขัดเงานะจะไม่ธรรมดาทั่วไปครับจะเป็นรูปแบบของขัดเงาเนาะแล้วก็ มีอันนี้น่าจะเป็นเหรียญ600ใช่ไหม เหรียญ600ไม่ใช่เหรียญ600ตัวนี้เป็นเหรียญ300กาญจนาภิเษก มี300กาญจนาภิเษกครับ แล้วก็ของเยอะมากครับลังนี้นะฮะอันนี้ก็จะเป็น เหรียญขัดเงาอีกเหรียญหนึ่งเป็นเหรียญขัดเงานะฮะ เหรียญขัดเงาแต่เป็นเหรียญ10นี่ครับที่ระลึกของราช60 ปีปี30ของในหลวงรัชกาลที่9ครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเหรียญถ้วยเนาะเหรียญถ้วยที่เป็น เนื้อเงินนะหน้าเหรียญ900ครับเรียกว่าเป็น900นะรุ่นแรกในสมัยรัชกาลที่9เลยแหละนะแล้วก็เป็นรุ่นเดียวด้วยใช้เทคโนโลยีของ รูปแบบของการทำสีนะทำสีลงบนเหรียญนะทำสีก็เดี๋ยวนี้ก็มีเข้ามาครับโอ้ยแต่ก่อนตอนที่ออกอะราคาจะอยู่ที่ประมาณ 1,500 ถึง 1,800 นะต่อเหรียญนะเป็นเนื้อเงินแล้วช่วงนี้ก็เหมือนว่าแลกเงินก็ขึ้นด้วยฮะเดี๋ยวต้องมาดูว่าตอนนี้ราคาประมาณเท่าไหร่ถึงจะสามารถทำได้นะครับสามารถทำได้นะแล้วก็มี ชิ้นนี้20ขัดเงา20ขัดเงา เป็น20ขัดเงาอันนี้เป็นเหรียญเงิน เป็นเหรียญเงินขัดเงานะครับที่มีสมเด็จย่ามีร8ร9ครับ นี่ครับ แล้วก็ อันนี้ก็เป็น อันนี้เป็นกาญจนา ขัดเงา กาญจนาขัดเงาครับมีการ600กาญจนาขัดเงา ไม่ค่อยเห็นกันเท่าไหร่แล้วตอนนี้เนาะไม่ค่อยเห็นกันนะของเริ่มจะหายากหลายอย่างครับ มาดูพวกเหรียญก็มีนะอันนี้เป็นเหรียญ อันนี้เห็นอย่างนี้นี่เป็นเหรียญ400เหรียญ300เหรอ300เนี่ยเป็น300เนื้อเงิน300เนื้อเงินครับ มี600 600นะครับ600นะฮะนี่ อันนี้เป็นเหรียญอะไร800หน้าเหรียญ800เคยเห็นกันไหมฮะนี่ครับ หน้าเหรียญ800นะครับเป็นเนื้อเงิน แล้วมีการขัดเงาด้วยครับหน้าเหรียญ800วิแต่ก่อนนะเหรียญหนึ่งอย่างพวกนี้ 3-4 พันเลยครับแต่ปัจจุบันนะเล่นกันไม่แพงฮะ ไม่แพงครับนะตอนออก 1,600ตอนออก 1,600ปัจจุบันก็นะน่าจะราวๆประมาณ 1,500 1,600เนี่ยเดี๋ยวเราไปเช็คราคาอีกทีเนาะปัจจุบันมันมีการเปลี่ยนแปลงไปเยอะครับแล้วก็นอกนั้นอุ้ยผมมีเหรียญที่หลายคนนะฮะ รอนะครับเหรียญที่หลายคนรอก็คือนี่เหรียญครุฑนี่สภาพสวยๆไม่ผ่านการใช้เข้ามาด้วย นี่เหรียญครุฑไม่ผ่านใช้ เห็นไหมฮะเหรียญครุฑไม่ผ่านใช้ มีเข้ามาหลายเหรียญอยู่เหมือนกันเนาะ นะฮะแต่เดี๋ยวนี้ก็หายากครับไม่ค่อยมีของเข้ามาแล้วเหมือนกันนะเหรียญครุฑนะเหรียญเรามีเหรียญ นะครับเราเรียกว่าเหรียญแรดเหรียญละมั่งอะไรอย่างเงี้ยครับ นี่อย่างนี้ก็ เป็นของหายากนั้นเป็นเนื้อเงินครับนะเหรียญรุ่นนี้ก็มีอีกเหรียญหนึ่งอันนี้น่าจะมี2เหรียญครับ ดูแบงค์ไหมแบงค์โบราณรัชกาลที่7รัชกาลที่8เนี่ยครับสภาพวินเทจสภาพวินเทจ ได้ไหมแสงไม่ค่อยนี่เท่าไหร่นะฮะโอ้โหลังนี้ยังไม่จบครับเรามีแบงค์10เรามีแบงค์10แบงค์10เก่ารุ่นเก่าฮะมามีแบงค์20โอ้โหมีพวกลายเซ็นหายากครับแล้วก็มี รุ่นที่เป็นนะรุ่นแรกๆเนี่ยโทมัสรุ่นแรกครับรุ่นแรกสวยๆเลยสวยแบงค์100ช้างแดงไม่ค่อยมีของแล้ว ช้างแดงนะครับมีแบงค์20แบงค์20มีแบงค์หน้าหนุ่มเลขแดงมีหน้าหนุ่มเลขแดงเข้ามา หลายใบเหมือนกันสภาพมีหลายสภาพโอ้มีแบงค์รัชกาลที่7สภาพแบบ นะ ไม่ผ่านใช้สวยๆเลยครับแล้วก็นอกนั้นก็จะเป็นแบงค์ร้อยนะเอาแบงค์ร้อย นี่ครับแบงค์ร้อย แบงค์ร้อยแล้วก็มี นะแบงค์ช้างแดงนี่จะเป็นช้างแดงแล้วก็มี ครับเรือหงส์ครับ นี่ อย่างใครนะ ก็ต้องบอกก่อนนะว่าของของเรานั้นนะครับปล่อยออกไปได้ครับแต่ว่าคือนะต้องอย่าง ติดต่อทางบ้านเขียวได้นะทุกช่องทางเราติดต่อได้ <laughs> ดู ให้ชม <laughs> พูดอะไรมากไม่ได้พูดอะไรมากไม่ได้ให้ชมนะให้ชมนะ ให้ชมกันนี่ให้ดูอันนี้จะเป็นรุ่นที่หายากอยู่เหมือนกัน นี่นะ เป็นขัดเงาเป็นขัดเงา แล้วก็ อันนี้ก็เป็นเรือหงส์เป็นเรือหงส์ อันนี้เป็นหัวเหรียญ600เนื้อเงิน600เนื้อเงิน นี่ฮะ อันนี้เป็นเหรียญเงินพระองค์เจ้าทีปังกร โอ้ยไม่ได้เจอนานแล้วเนี่ยรุ่นนี้ไม่ได้เจอนานแล้วนะ เนี่ยครับเป็นรุ่นร8รุ่นร8รุ่นร8 50 สตางค์ เหรียญพระองค์เจ้าทีมังกรนี่จะเป็นเนื้อเงินแล้วก็หน้าเหรียญจะ200 200เนี่ยครับ อ้าวองค์พา <laughs> ขออภัยครับ <laughs> อ่ะก็ ดูต่อครับ ดูต่อครับผมเมื่อกี้เป็นขึ้นพระอูขออภัยด้วยครับเพราะว่าเหรียญบางทีเยอะอาจจะสับสนอ่ะ มา ทีมงานก็ช่วยๆกันเตือนได้นะ อันนี้ก็จะเป็นชุด600เนาะชุด600จะเป็นชุด600 600 300 150เนี่ยครับ นี่ครับ ก็เป็นเนื้อเงินเป็นเนื้อเงินก็มีเข้ามาเนาะมีอุ้ยอันนี้หายากนะอันนี้เรียกว่าเป็น หน้าหนุ่มแบงค์20หน้าหนุ่มแล้วเป็นเลขแดงครับนี่คือรุ่นแรกๆเลยครับแล้วก็อันนี้ก็จะเป็น อันนี้เป็นแบงค์ที่เรียกได้ว่านะครับมูลค่าคือหลักล้านเลยไม่ใช่ใครจะได้เห็นง่ายๆนะครับเพราะว่าอย่างแบงค์รุ่นนี้นะครับแบงค์รุ่นนี้คือแบงค์ตัวอย่างแบงค์ที่แบบว่าในสมัยรัชกาลที่5เราเรียกเงินกระดาษหลวงครับเป็นวิกฤตการณ์รศ112สมัยนั้นนะทำออกมาเพราะว่าความต้องการเงินสูงและเงินขาดแคลนแล้วก็มีการสั่งผลิตออกมาแต่ว่าช่วงนั้นนะเกรงว่าประชาชนจะไม่มีความเชื่อมั่นเลยทำการเอาไปเผาทิ้งแล้วก็มีบางอันที่เหลือเก็บไว้เป็นตัวอย่างอะไรอย่างเงี้ยครับนี่ก็เป็นสภาพที่สวยมากอันนี้ได้รับการ grading จากต่างประเทศแล้วแบงค์จะมีขนาดใหญ่เป็นแบงค์80กับแบงค์100เนี่ยมูลค่าเลยฮะก็ โอ้เล่นกันก็หลักแสนหลักแสนหลักล้านอยู่เหมือนกันครับเนี่ยอันนี้น่าจะเจอกันแค่ใบเดียวด้วยนะเจอกันแค่อย่างละใบแบงค์80เจอใบเดียวแบงค์100เจอใบเดียวในโลกนี้นะครับนี่ก็เป็นของหายากนะเป็นของหายากอีกอันหนึ่งนะ อันนี้เป็น20ขัดเงา20ขัดเงา นะแล้วก็มี พดด้วงมีพดด้วงอีก3เม็ดนะมีพดด้วงสุโขทัย3เม็ดนะพดด้วงสุโขทัย3เม็ด หายากอยู่นะฮะพดด้วงสุโขทัย3เม็ดนะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น เหรียญ20ขัดเงาออมสิน20ขัดเงาออมสิน แล้วก็มี3รอบ23รอบ23รอบ แล้วก็มี อันนี้เป็นทรงผนวดเนาะทรงผนวด3เหรียญ สมเด็จย่าเนื้อเงินสมเด็จย่าเนื้อเงินครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นขัดเงา600เหรอเดี๋ยวดูก่อน อันนี้จะเป็นพวกขัดเงาอ๋ออันนี้เป็นขัดเงา150ขัดเงา150เมื่อกี้เห็น300 600ละแล้วก็มี150อยู่ตรงนี้เนาะ ถามได้นะถามได้ถ้าเกิดอย่างนะใครอยาก ทราบเกี่ยวกับอะไรถามได้ครับ นะ
มีลูกค้าถามว่ารับซื้อเหรียญทองคำไหมคะ
รับสิครับ เหรียญเงินยังรับแล้วเหรียญทองคำทำไมจะไม่รับครับ ตามเรทราคานะครับมันจะมีเรทราคาอยู่นี่ก็เป็น150ขัดเงา มาดูกันต่อนะฮะว่า มีอะไรฮะมีแบงค์ที่ระลึกนี่ แบงค์ร้อยมีเข้ามาละนี่เป็นที่ระลึก ตัวนี้คือที่ระลึกครับเราเรียกอย่างแบงค์ร้อยสีทองอันนี้ก็เป็นที่ระลึกนะฮะขออนุญาตเก็บตัวนี้ก่อนนะ แอง กลัวของมันจะวางครับแบงค์ ธนบัตรนั่งบัลลังก์มาแล้วธนบัตรนั่งบัลลังก์ มีแบงค์5 บาท มีแบงค์60สีทองเมื่อกี้100สีทองนั่นเป็น60สีทองมีปกพร้อมเลยนี่60สีทองมีปกพร้อม แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น นั่งบัลลังก์อยู่ตรงนี้เนาะ ขออภัยด้วยนะครับก็ไม่ได้มีการจัดเรียงไว้เนาะมี100แบบ11 100แบบ11 100แบบ11แล้วก็มี5แบบ11แล้วก็มี10แบบ11โอ้กลายเป็นของหายากนะแต่ก่อนคือได้มาแบบหลายร้อยใบเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีของเลยครับอันนี้ก็มีแบงค์70แบบนี้ก็มีมา เนี่ยครับ อันนี้ก็จะมีแบงค์1 บาท1 บาทรัชกาลที่9ครับ1 บาทรัชกาลที่9อุ้ยมีแบงค์ เรือหงส์เอ้ยเรืออนันตนาคราชเนี่ยตัวนี้มีคนอยากได้เยอะครับของหายากแล้วก็มีแบงค์อเมริกาสมัยหลังสงครามโลกเนาะมีแบงค์10มีรอยงอหน่อยอันนี้เป็นแบงค์10แล้วก็มาดู เหรียญ เงินกาญจนามีเหรียญเงินกาญจนา มี600มี 150เนาะพวกนี้เป็นเหรียญเงินทั้งนั้นเลยมี150มี600โอ้นะใครที่จะเก็บเหรียญ600อะไรอย่างเงี้ยครับเนี่ยรีบเก็บนะเพราะว่าอย่างปัจจุบันเนี่ยนะราคาเนี่ยนะน่าสนใจมากครับน่าเก็บน่าเก็บแต่ก่อนแพงกว่านี้เยอะครับ มีหน้าเหรียญ600สมเด็จย่านะ600มีไม่กี่วาระครับ600พระพี่นาง600กาชาดแล้วก็อันนี้มีนะ อันนี้ก็จะเป็น6รอบ6รอบ6รอบปี42มา2เหรียญเป็นเนื้อเงินครับเนื้อเงินสภาพสมบูรณ์ครับถ้าเก็บรักษาดีก็จะได้สภาพที่สมบูรณ์ครับ มี โอ้โห ลังนี้ของเขาเด็ดจริงครับมี150แต่งงาน150แต่งงานแล้วก็ มีพวก150สมเด็จย่านี่เป็นเนื้อเงินเนาะนี่150สมเด็จย่าเนื้อเงิน ขึ้นพระอูนะครับ มีสำเร็จการศึกษานะครับนะ150อันนี้ของร10มีอันนี้มี100ปีกระทรวงการคลัง สำเร็จการศึกษามีหลายเหรียญอยู่เหมือนกันครับแบ่งๆกันไปได้นะแล้วก็มี อันนี้ก็แต่งงานนะของร10นะฮะมีสมเด็จพระเทพนี่อันนี้คือสถาปนาสมเด็จพระเทพ มีแต่งงาน อันนี้เป็นรางวัลแม็กไซไซรางวัลแม็กไซไซของพระเทพ รางวัลแม็กไซไซพระเทพแล้วก็มี อันนี้ปี42ปี26รอบนะ เหรียญเงินอันนี้ พระชนกนี่ก็อยู่ตรงนี้ กาญจนา อันนี้ก็เป็น600สรรพากรนะที่ลึก600ที่ลึกสรรพากรครับ อันนี้เป็นรางวัลแม็กไซไซพระเทพ มีกระทรวงการต่างประเทศของปี38ครับ นี่ครับก็เก็บได้พวกนี้ราคาไม่แรงครับตอนนี้ราคาไม่แรงแต่ก่อนนะหลายพันอยู่เหมือนกันนะฮะปัจจุบันก็ถึงพันหรือเปล่ายังไม่รู้เลยหน้าเหรียญ600อ่ะแต่ราคาถึงพันหรือเปล่าไม่รู้ฮะ กลุ่มนี้ก็คือน่าจะเป็นกลุ่มที่ผม เมื่อกี้นำเสนอไปแล้วเนาะมีพระเทพสำเร็จการศึกษาเข้ามา พระเทพสำเร็จการศึกษา นี่นะครับเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์สำเร็จการศึกษา นกวายุภาคกระทรวงการคลังอย่างเงี้ยไม่มีที่วางพระเทพสมเด็จย่านี่สมเด็จย่าที่เลือกสมเด็จย่า โอ้พระเทพอันนี้เป็น636พรรษาพระเทพ ใครที่ชอบเก็บนะสะสมคือพลาดไม่ได้นะครับถามว่าสะสมอะไรก็คือเป็นการลงทุนอย่างหนึ่งครับเหมือนเราเอาเงินไปลงทุนปลูกต้นไม้ปลูกอะไรต่างๆก็ต้นไม้จะใช้ระยะเวลาในการรอให้เติบโตและขายเนาะแต่ของสะสมเขาจะเน้นว่าเก็บไว้เก็บลืมไปเลยถึงเวลาปุ๊บเฮ้ยราคาขึ้นเพราะว่าอย่างหน้าเหรียญเนี่ยอย่าง150เนี่ยตอนออกนะตอนออกก็ประมาณ150อะเท่าหน้าเหรียญนะแต่ว่าปัจจุบันนะแพงกว่านั้นเยอะเห็นไหมนี่คือเหมือนการลงทุนไว้ให้ลูกให้หลานเลยครับ นี่นะฮะ ความเสี่ยงน้อยครับทุกวันนี้ผมยังไม่กล้าลงทุนในทองเลยความเสี่ยงเยอะกลัวว่าเฮ้ยเดี๋ยวของออกแล้วลงหวบนี่ตายเลยนะอันนี้เป็น เงินขัดเงาพระพุทธชินราชนี่นะเงินขัดเงาพุทธชินราชเห็นไหมครับ นี่แล้วก็อันนี้ก็ส่วนนี้น่าจะหมดแล้วไปดูก่อนว่ามีอะไรอีกตรงนี้นะฮะ ตรงนี้อันนี้ก็จะเป็นโอ้มีแบงค์20อุ้ยมีแบงค์20กับแบงค์100อยู่ตรงนี้ด้วยครับ แบงค์50อันนี้เป็นแบงค์50แบงค์50เป็นแบงค์50พลาสติกเนาะพร้อมใส่กรอบตรงนี้เป็นอะไรมีฐานตั้งเรียบร้อยอ๋อเป็นชุดกาญจนาภิเษก ชุดกาญจนาภิเษกคือมีฐานตั้งโชว์เรียบร้อยหมดแล้วนะฮะ แล้วก็มีแบงค์ ร้อยแบงค์ร้อยหมวด S เหรออ๋อแบงค์ร้อยที่ลึกหมวด S อุ้ย มีเหรียญโบราณเหรียญดีบุก อันนี้คือ10สตางค์ดีบุก2493เลยเนี่ยนะรุ่นแรกๆเลยรุ่นแรกๆรัชกาลที่9เลยครับ เนี่ย2493สมัยก่อนนะคุณอาจจะเคยเจอเหรียญที่เป็นเนื้อทองเหลืองเนาะแต่เนื้อดีบุกอ่ะคือช่วงแรกๆเลยครับเพราะว่าตอนนั้นประเทศเราขาดแคลนโลหะด้วยครับมีแบงค์50กระดาษ อันนี้ปกอย่างนี้ปี34ครับ อันนี้เป็นแผงเหรียญปี34แผงเหรียญปี34แล้วก็เนี่ยเวลาเปิดมาแล้วก็เหรียญก็ไม่รู้อยู่ไหน
เข้าแถว
แถมให้โอ้ขอบคุณครับอันนี้แถมไหมไม่แถม
หืม
<laughs> โอเค อุ้ยอันนี้ก็คือผมต้องบอกเลยว่านะเซตนี้นะเป็นอะไรที่น่าจะหลายคนรอคอยเลยเนี่ย นะหลายคนรอคอยเลยกลายเป็นของหายากไปแล้วเพราะว่าอย่างใครที่ศรัทธาพญานาคเนี่ยเขาแบบพลาดไม่ได้ โอเคนะครับ โอ้นะอันเนี้ย ไม่ค่อยมีแล้วนะหายากแล้วนะ หายากแล้วนะ เป็นเรืออนันตนาคราชสภาพไม่ผ่านการใช้เนี่ยเริ่มไม่มีของละไม่มีของแล้วนะรอบนี้ใครเก็บไม่ทันรอบหน้าก็ไม่รู้จะหามาได้ไหมครับไม่มีของเลยนะตอนนี้นะ อะไรอีกเนี่ย <laughs> ของเยอะจริงๆครับเดี๋ยวเรามาดูว่า ชุดนี้มีอะไรนะฮะ อ๋ออันนี้เป็นเหรียญ20เงินใช่ไหมอ๋อชุดเหรียญเงินสตังรูในสมัย หลังประมาณสงครามโลกเนาะช่วงนั้นยังใช้เนื้อเงินอยู่รัชกาลที่8อะนะเรานั้นครับอันนี้น่าจะ ครบเซตหรือเปล่าเขาเก็บไว้เพราะว่าถ้าครบเซตเนี่ยจะต้องมี5สตางค์10สตางค์และ20สตางค์อันนั้นคือครบเซตนะครับ เนี่ยอันนี้คือครบเซต ครบเซต โอเคครับเก็บไว้นะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องทำการแยกอีกทีหนึ่ง อันนี้คือ เราให้เห็นนะฮะเราให้เห็นของหายากครับ มีน้อยเห็นของหายากเนาะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นของหายากโอ้เป็นเหรียญพระพันปีที่หลายคนก็ตามหาเนี่ย600พระพันปีเดี๋ยวผมดูก่อนว่ามี300ไหม นี่ไงมี300มี300มี300ได้2ชุดละเดี๋ยวดูอีกอันนึงว่า จะมี150ไหมถ้า150มีก็ครบชุด150มี150มี1เหรียญ150 150มี2เหรียญโอ้ยอดเยี่ยมครบเซตครบเซตเหรียญเงิน ครบเซตเหรียญเงินครับที่ระลึก60พรรษาตอนปี35แล้วก็มี อันนี้จะเป็นรัชมังคลาภิเษก โอเคครบเซตนี่ โอเคครับนี่เวลาเก็บก็ มีเก็บครบเซตอย่างเงี้ยครับปล่อยออกไปง่ายๆครับแบ่งๆกันไป นะ สำหรับนะสายสะสม อันนี้ก็มัดซะแน่นเลย อันนี้มัดแน่นเลยนะจ๊ะ เป็นอะไรโอ้โห อลังการมากเลยครับ พวกเหรียญเงินหน้าเหรียญ600แล้วก็เหรียญ100ขัดเงาเหรียญการคลังมีเหรียญสัตว์มีเหรียญช้างด้วยในหลวงโปรยข้าว มีในหลวงโปรยข้าวนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวผมจัดพื้นที่นิดนึงนะมีในหลวงโปรยข้าวอยู่ตรงนี้ มี สมเด็จย่ามีสมเด็จย่า มี100ขัดเงามี600ที่ลึก75พรรษาก็มีเหรียญ10สตางค์พระเศียรโตรัชกาลที่8แล้วก็มีอันนี้ เหรียญเงินของราช25ปีครับ ยาวหน่อยนะ <laughs> ยาวหน่อยเพราะว่ามีของดีๆอย่างเข้าเยอะครับเนี่ยอันนี้ได้ครบเซตหรือเปล่าไม่รู้นะฮะ เดี๋ยวผมให้ดู เดี๋ยวผมให้ดูออกมาดูในตรงนี้เลยนะ ตรงนี้เลยนะนี่เนาะ พระเทพ ปี42อันนี้กัญจนาภิเษกนะโอ้โห นี่ประมาณนี้นะครับ แล้ว เข็มกัดด้วยเหรอ ทองคำหรือเปล่า เข็มกัดปี42เข็มกัด ทองคำไหม ไม่น่าใช่ แถมหรือเปล่า ไม่แถม ซื้อมาด้วยโอเค มาดูจุดนี้เลยจ้า นี่คือแทน นี่คือ25 สตางค์ไม่ผ่านการใช้ปี 2520 นะจ๊ะ อ่ะโอเคแล้วก็ อันนี้ก็จะเป็นพวกเหรียญเนื้อเงิน เหรียญเนื้อเงินดูตราสัญลักษณ์ง่ายมากครับที่ระลึก80 พรรษา เหรียญเนื้อเงิน80 พรรษาเดี๋ยวนี้ของเนื้อเงินของไม่ค่อยมีนะเนี่ยเปิดออกมาจะเป็นกล่องไม้ ออกมาจะเป็นกล่องไม้ครับนี่ของไม่มีไม่ซื้อก็ไม่ได้นะเป็นหน้าเหรียญ800นะ800ขัดเงา800ขัดเงาแล้วก็มี นั่นแหละใบเซอร์มีอะไรครบนี่ก็มีเหรียญ800ได้มาเท่าไหร่ผมตอนออกนี่แพงตอนออกนี่แพงนะแต่ตอนขายตอนนี้เราไม่รู้ว่าแบ่งกันไปได้เท่าไหร่เนาะเพราะว่าอย่างถ้าเกิดอย่างเจ้าของเขาไม่เปลี่ยน ถ้าไม่เปลี่ยนมืออะไรลังนี้ถ้าเขาไม่ปล่อยเอาตังไปใช้หรืออะไรนะก็ไม่มีโอกาสที่จะได้เห็นนะตอนออก 1,400ตอนออก 1,400 ไม่มีใบเซอร์นะตอนออก 1,400 น้ำหนักประมาณ20 กรัมครับบาทกว่าๆนะฮะเป็นเนื้อเงินค่อนข้างบริสุทธิ์เหมือนกันครับนะขัดเงานะขัดเงาได้นี่อันนี้ก็จะมีอยู่นี่ มีอยู่6กล่องมีอยู่6กล่องเท่านั้นครับ6กล่อง6กล่องครับและนี่คือ ของที่เอามาให้ชมในวันนี้นะมูลค่าลังนี้ก็โอ้นะ เยอะเหมือนกันนะเยอะเหมือนกันนี่ก็คืออาจจะเห็นกองๆเดี๋ยวเราต้องไปแยกอีกทีนึงนะทีมงานก็คงจะบ่นกูชิบหายนะ ขนออกมาแล้วก็เดี๋ยวต้องไป ใส่นะข้อมูลนะไปแยกอะไรอีกนะและนี่คือนะ ของที่เข้ามาในวันนี้นะครับก็นะใครเนี่ยสนใจก็นะต่อได้นะครับติดต่อได้แล้วก็นะสนใจนะครับอยากให้เราประเมินให้นะครับเราก็ยินดีมากๆครับสำหรับช่วงนี้นะครับผมและทีมงานนะครับขออนุญาตลาไปก่อนไว้เจอกันโอกาสหน้านะครับผมสวัสดีครับ